หนึ่งโง่ แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของฉันกับพี่ต่อแล้ว พี่ต่อ พี่ต่ออย่าไปฟังมันนะ มันกำลังล้างสมองพี่อยู่
นี่พูดอะไรของคุณอ่ะ แมวน้อยของพี่ เราหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีไหม
จะบ้าเหรอพี่ต่อ นี่ก็วันแสกๆอยู่เลยนะ อายผีอายสางมัน
แย่แล้ว ขวัญกลับมาแน่นอนเลย พลอยคุณไปซ่อนก่อนเร็ว อ้าวคุณ กลับมาแล้วจัง
ต่อ กลางวันแสกๆคุณล็อกประตูทำไมอ่ะ
คือ พอดีผมอยากพักผ่อนน่ะ คุณออกไปรอผมข้างนอกก่อนนะ ผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงเดี๋ยวผมตามไป
พลอย ทำไมอยู่ที่นี่นี่ยังไงอ่ะ
ไหนๆคุณก็เห็นแล้วนี่ ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังคุณอีกแล้ว
คุณทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอ
หนึ่งโง่ แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของฉันกับพี่ต่อแล้ว แกนะใส่หัวออกไปเลย
ต่อ คุณจำได้ไหม เมื่อหลายปีก่อนอ่ะคุณตกงาน ฉันเป็นคนหาเลี้ยงคุณ แต่พอคุณได้ดี คุณกลับมาเล่นชู้กับเพื่อนซีฉัน คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่าเราสองคนอ่ะมันเข้ากันไม่ได้ ผมคบกับคุณแค่เล่นๆแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นแบบเนี้ย พวกคุณสองคนไสหัวออกไปจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
อะไรนะขวัญ คุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า บ้านหลังนี้ มันเป็นชื่อของผม คุณต่างหาก ที่ต้องไสหัวออกไป
ที่เนี่ยเป็นบ้านที่พ่อให้ไว้กับฉัน ถ้าคุณไม่ใช้มารยาเจ้าเล่ห์หวานล้อมฉันอะ คุณคิดเหรอ ว่าบ้านหลังเนี้ยจะเป็นชื่อของคุณ
ก็คุณมันโง่เองไงที่เชื่อคนแบบผม ตอนเนี้ย บ้านหลังเนี้ยก็เป็นชื่อของผมแล้ว คุณน่ะออกไปได้แล้ว
ไอ้แมงดา สารเลว
หนูหนูขอคน
เอ่อ นี่ใช่คุณขวัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันขวัญเองค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณยังจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ ปีที่แล้ว คุณเคยช่วยเขาเอาไว้
พี่ต่อ รีบไปช่วยป้าคนนั้นแล้ว
คุณอยากช่วยคุณก็ไปช่วยเองสิผมรีบ
คุณป้าคะ คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรคะ คุณป้า คุณป้าใจเย็นนะคะคุณป้า ฮัลโหลค่ะหนึ่งหกเก้าใช่ไหมคะ พอดีมีคนเป็นลมอยู่หน้าสโมสรกันเองอะค่ะ ค่ะค่ะค่ะรีบมานะคะ คุณป้า คุณป้าใจเย็นนะคะ คุณหมอคะ คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
อืมตอนนี้ผู้ป่วยนะครับจะต้องผ่าตัดหัวใจด่วนเลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมากด้วยแต่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับก็คือเลือดกรุ๊ปเอเราไม่พอ
อ๋อ ฉันเลือดกรุ๊ปเอพอดีค่ะ เอาเลือดของฉันไปได้เลยค่ะ
คุณเป็นอะไรกับผู้ป่วยครับ
เอ่อ ฉันเป็นญาติค่ะ
โอเคได้ครับงั้นตามผมมา
อ๋อ จำได้แล้ว คุณป้าคนนั้นนี่เอง
ใช่ครับ คุณเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาเป็นบอสของผมเอง อืม ซึ่งเขาไม่มีลูกครับ ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เขาตามหาคุณตลอด จนวันนี้ได้มาเจอคุณ บอสของผมเขาเป็น ซี อี โอ โครงการหมู่บ้านกันเองทั้งหมดในจังหวัดนี้ครับ ซึ่งเขาจะมอบมรดกให้คุณขวัญครับ
ใช่ ถ้าวันนั้น ไม่ได้หนูขวัญ ช่วยชีวิตป้าไว้ ป้าคงตาตายไปแล้ว เวลาของป้า เหลือไม่มาก ลูกหลานป้า ก็ไม่มี ป้าอยากให้หนูขวัญ มาช่วย สาน ต่อ กิจการให้ป้า นะ
อะไรนะคะ ป้าไม่ได้ล้อหนูเล่นใช่ไหมคะ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับคุณขวัญ ผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อ แต่เพราะคุณงามความดีของคุณขวัญ ที่เคยช่วยชีวิตบอสผมเอาไว้ บอสผมตั้งใจอยากให้คุณขวัญมาสานต่อจริงๆนะครับ แค่คุณขวัญเซ็นเอกสารใบเนี้ยมรดกทั้งหมดของบอสของผม ก็จะเป็นของคุณขวัญทันที
งั้นก็แสดงว่า โครงการหมู่บ้านกันเองสาขาสันกำแพง ก็ของคุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว โครงการ กันเอง ทั้งหมด ป้าสร้างเองมากับมือ และหลายปีนี้ สุขภาพ ป้าไม่ดี หนูขวัญเป็นคนดี ป้าขอให้หนูขวัญมาดูแลสาขานี้ นะ หนูขวัญ เซ็นเถอะ
ต่อไปนี้ ผมเป็นเลขาของบอสแล้วนะครับ บอสมีอะไรเร่งด่วนให้ผมทำไหมครับ
เลขาคะ ช่วยนัดผู้จัดการโครงการกันเองสาขานี้ให้ฉันที แต่ ไม่ต้องบอกนะคะว่าฉันเป็นใคร
ได้เลยครับบอส
เดี๋ยวหนูช่วยเข็นนะคะ
พี่ต่อ พี่ว่าท่านประธานเรียกเราสองคนมาพบเนี่ย มันเป็นเรื่องดีไหมอะพี่
มันก็ต้องดีแน่นอนอยู่แล้ว ท่านประธานอ่ะ ไม่เคยเรียกใครพบส่วนตัวเลยนะ แต่นี่ท่านเรียกเราสองคนมา พี่ว่าท่านต้องตบรางวัลใหญ่ให้เราแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นน่ะ เราอยู่ต่อหน้าท่านน่ะ เราต้องแสดงเป็นคนดีให้ท่านเห็น
ขวัญ ทำไมเป็นแกอะ
คิดไม่ถึงอะสิว่าจะเจอฉันที่นี่
นี่คุณเข้ามาที่นี่ได้ไง ที่นี่บริษัทนะ ไม่ใช่ตลาดสด จะเดินเข้าออกยังไงก็ได้ ใครปล่อยให้คุณเข้ามาเนี่ย รปภอยู่ไหน รปภ รปภ
พี่ต่อ ฉันว่าที่มันมาวันเนี้ยมันจะต้องมาหาเรื่องเราแน่เลยพี่ แต่ว่าอีกเดี๋ยวหนึ่งท่านประธานก็จะมาแล้วนะ หนูว่าถ้าท่านประธานมาเห็นเนี่ย มันจะไม่ดีนะพี่
ขวัญ คุณมาที่นี่ คุณต้องการอะไรกันแน่
ฉันมาที่นี่ ฉันต้องการบ้านฉันคืน
นี่แกฝันกลางวันอยู่หรือไง บ้านหลังนั้นน่ะเป็นชื่อพี่ต่อไปแล้ว
ฉันได้ข่าวว่าท่านประธานของพวกคุณกำลังจะมาที่นี่ ถ้าฉันฟ้อง เรื่องที่พวกคุณทำกับฉัน คุณคิดว่า ท่านประธานจะเก็บคุณไว้ไหม
นี่คุณกล้าขู่ผมเหรอ
ฉันขู่คุณแล้วจะทำไม คุณลองคิดดูดีๆนะ ว่าคุณจะเอาบ้าน หรือเอาตำแหน่งผู้จัดการบริษัท
พี่ต่อ พี่ต่ออย่าไปฟังมันนะ มันกำลังล้างสมองพี่อยู่
คุณคิดดูดีๆนะ เวลาคุณเหลืออีกไม่เยอะละ
ได้ ผมคืนบ้านให้คุณก็ได้
สัญญาปากเปล่าคงไม่ได้หรอก เซ็นซะ
นี่คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ
ฉันรู้สันดานคุณดี คุณรีบเซ็นเถอะ คุณเซ็นเสร็จ ฉันจะได้รีบไป จะได้ไม่เสียเวลาคุยกับท่านประธานของพวกคุณ
พอใจคุณหรือยัง
พอใจมากค่ะ ฉันขอให้คุณคุยกับท่านประธานให้สนุกนะคะ
พี่ต่ออะยกบ้านที่มันง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงอะ
เธอนี่ไม่รู้อะไรเลยนะ พี่ได้ข่าวมาว่า ตอนเนี้ยท่านประธานของเราอ่ะแก่มากแล้ว แถมยังเป็นมหาเศรษฐีอีก อีกอย่าง ลูกหลานแกก็ไม่มี ตอนนี้ เราสองคนอ่ะต้องดูแลท่านให้ดีๆนะ ถ้าท่านตายไปอ่ะทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องตกเป็นของเรา อย่าหาว่าบ้านหลังเดียวเลย บ้านสิบหลังอ่ะก็ไม่มีปัญหา
พี่ต่อเนี่ยมองการไกลจริงๆเลยนะ
พลอยจ๋า ความสุขสบายของเราอะ รออยู่ข้างหน้าแล้วนะ นี่คุณ กลับมาทำไมที่นี่อีก
เมื่อกี้ ฉันมาในฐานะคนธรรมดา เพื่อมาทวงบ้าน แต่ตอนเนี้ย ฉันมาในฐานะประธานบริษัท
ประธานบริษัทอย่างนั้นเหรอ ผมว่าคุณเป็นโรคประสาทมากกว่ามั้ง หรือว่าคุณยังไม่ตื่น
คนอย่างแกนะก็เป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกเท่านั้นแหละ บอกว่าตัวเองเป็นประธานบริษัท
พวกคุณจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่ฉันมีข่าวดีจะบอกพวกคุณ พวกคุณถูกไล่ออก ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
นี่พูดอะไรของคุณอ่ะ
มีเรื่องอะไรกัน
คุณอาร์มครับ ผู้หญิงคนนี้ เป็นอดีตแฟนเก่าผม ไม่รู้ว่าหลงเข้ามาที่นี่ได้ไง แต่ผมออกไปตามรปภมาให้นะครับ
คุณหยุดได้ละ คุณนี่กล้ามากเลยนะที่กล้าลงมือกับประธานของเรา
อะไรนะ มันคือท่านประธานงั้นเหรอ
ที่ฉันได้เป็นประธานบริษัทเนี้ย ฉันต้องขอบคุณคุณนะต่อ
คุณขอบคุณผมเรื่องอะไร
คุณจำได้ไหม เมื่อหนึ่งปีก่อน ที่สวนสาธารณะ มีคนแก่เป็นลม
คุณอยากช่วยคุณก็ไปช่วยเองสิ ผมรีบ
คุณคงจำได้แล้วสิ คุณป้าคนนั้นแหละ เป็นประธานบริษัทนี้ ถ้าคุณเข้าไปช่วยคุณป้ากับฉัน คุณป้าเขาก็คงแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง แต่เสียดาย คุณมันแรงน้ำใจ
ในเมื่อแกได้บริษัทไปแล้วอะ แล้วทำไมแกต้องมาแย่งบ้านเราด้วย
บ้านนั้นน่ะ มันเป็นของฉันอยู่แล้ว แล้วมันก็สิทธิ์ของฉัน ที่จะให้ใครอยู่ก็ได้ แต่ไม่ใช่พวกเธอสองคน
นี่คุณ คุณทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปไหม
ใจร้ายงั้นเหรอ ฉันให้คุณอยู่บ้านฉัน แต่คุณกลับทรยศฉันด้วยการนอนกับเพื่อนฉัน แบบนี้เหรอที่ฉันใจร้ายอ่ะ ทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นผลกรรมที่คุณสองคนสร้างขึ้นมาเอง เลขาอาม พาสองคนเนี้ยไปห้องการเงินจัดการให้เรียบร้อย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกเขาสองคนอีก
นี่
ฉันคืนให้
เชิญพวกคุณสองคน ออกไปจากห้องนี้เลยครับ
Church on a Sunday, doubt on a Monday, nothing in between.